เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ผมมีคนเห็นเอาให้ผู้สาวอันนั้นเอาให้ผู้สาวเอ้อ
ส่งไหมส่งไหมส่งไหม ให้ผู้สาวสาวเอ ยขอบคุณครับน่ารัก้อีกเลย
โอ ยน้องมาฮอดก็ได้ดอกไม้โลดนะฮะ
เบิ่งส่งแล้วนะสิมาคู่ไส้ได้เนี่ยบ่ได้ได้เนี่ย ลูกไส้หลาข่อย
<laughs> นะครับ
นะคะเกิดขึ้นมาได้ไงคะจริงๆรางวัลนี้
นะฮะพวกเรานะครับชมรมนะครับตุ้มโฮมศรีสะเกษนะครับท่านประธานนะฮะท่านประธานชมรมนะครับนายห้างตะนายห้าง 5G นะครับค่าย PT Music นะครับผม ก่อตั้งร่วมกับค่ายเพลงนะครับทั้งหมด 23 ค่ายเพลงนะครับ ทั่วทั้งจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีพันธมิตรนะฮะทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับผม
จริงๆถือว่าเป็นชมรมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะคะศรีสะเกษตุ้มโฮมของเรานะคะวันนี้นะคะก็เหมือนเปรียบเสมือนให้เห็นว่าจริงๆแล้วชาวจังหวัดศรีสะเกษมีความเก่งและก็ความสามารถมาก
ครับ ใช่ครับ
หลายๆด้านด้วยกันนะคุณเพียวไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดนตรีนะคะการประพันธ์เพลงการขับร้องทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะมากมายเลยนะคะรวมถึงกิจกรรมในงานในวันนี้ด้วยนะคะมีมากมายเลยด้านนู้นก็จะเป็น
ครับ ครับผม
ตอนนี้เหมือนจะเต้น cover Korea อยู่ด้านนู้นนะคะน้องเกาหลีของเรานะคะ
cover dance
cover dance ใช่เป็น Korea
cover dance ก็มีทีม dance ของผมด้วยนะ
อ๋อมีด้วยเหรอคะส่งเข้าประกวด
ใช่เพลงล่าสุดมาคนขาว cover dance เขาก็เต้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อยอด
แม่ ใช่เห็นไหมต่อยอดที่ดี
ต่อยอดที่ดีเรามีทีม
ใช่
dance จากมหาลัยราชภัฏแล้วเราก็เอามาสร้างผลงานนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ
เห็นไหมเด็กศรีสะเกษเราเก่งเก่งไม่แพ้เมืองใดเลยนะคะบอกเลยนะคะวันนี้ก็วันสุดท้ายผู้คนคับคั่งมากนะคะโอเคแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากเลยมากหน้าหลายตาไม่รู้ใครจะได้รับรางวัลบ้างนะคุณเพียว
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญ ผู้มอบโล่รางวัลก่อนผู้เชิญโล่รางวัลนะคะเป็นดาวสวยๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ
น้องจินนี่นะครับนางสาวการทิชาปิยะรุ่งบัณฑิตนะครับผม ดาวมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับปี 2023 นะครับ
ใช่เดี๋ยวเราขอพื้นที่ก่อน
แล้วก็ น้องต้นอ้อนะครับนางสาวปนัดดาจันทวีนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราขอ
ดาวคณะวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองครับผม
ใช่ ขออนุญาตชี้แจงดังนี้ก่อนนะคะสำหรับผู้รับรางวัลทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราจะทำการนะคะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับโล่รางวัลแล้วขึ้นมาอยู่ตรงกลางเวทีถ่ายรูปเสร็จแล้วเชิญลงเวทีก่อนแล้วพอเสร็จทุกรางวัลประเภทในการมอบโล่เราจะเรียกขึ้นมาถ่ายรูปรวมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะช่วงนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณวรโชติเจริญประเสริฐประธาน YEC เป็นผู้ขึ้นมอบรางวัล Sound of Sisaket Award 2023 ค่ะ
ครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ครับโดยหลักเนะฮะในการรับรางวัลนะฮะจะเป็นศิลปินนะครับที่มีบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษหรือค่ายเพลงนะครับผมที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลี่อยู่ตรงนี้
อาจารย์มารีอยู่ตรงนี้อ๋อ
ใช่นะคะ แล้วเขามอบรางวัลเสร็จแล้วเดินลงฝั่งนี้เลย
อ๋อนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรางวัลแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณเพียว
ครับผม
รางวัลแรกจะเป็นรางวัล ผลงานเบื้องหลังก่อน ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ฮะ
หลาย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 คนคือดีมากนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะว่ารางวัลเราคัดเลือกจากผู้ที่มีผลงานเด่นและดาวรุ่งในปีนี้
ใช่ครับ
ปี
ในรอบปีนี้นะครับ
ใช่นะคะ ปีหน้าก็จะเปลี่ยนรุ่นอีกนะคะ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับรางวัลแรกนะคะ รางวัลค่ายเพลงดาวรุ่งได้แก่
ค่ายเพลง PT Music ครับผม
ขอเสียงตบมือค่ะ เรียนเชิญนะ
ค่ายเพลง PT Music นะครับมีผลงานเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็ผลิตศิลปินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างเมื่อสักครู่นะครับน้องแสงดาวนะฮะพิมพ์ศรีนะครับเจ้าของผลงานนางฟ้าสารพันนะฮะแล้วก็ปั้นน้องสแน็ค PT Music นะฮะไปสู่มิสแกรนด์เวทีมิสแกรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ
สุดยอดมาก
น้องจินน้อยนะฮะผู้ติดตาม 4-5 ล้านใน TikTok โอ้โหไม่ธรรมดาและหลายๆคนเยอะแยะมากมายนะฮะสำหรับ PT Music นะครับผม
สุดยอดมากเลย ขอเสียงปรบมือให้ค่าย PT Music อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณในห้างมากค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรียนเชิญข้างล่างก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญอยู่ก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะ รางวัลนักประพันธ์เพลงดาวรุ่งนะคะ ว้าว รางวัลนี้สุดยอดมาก รางวัลนักประพันธ์เพลงดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์นะครับผม
โอ้สุดยอดมากคนนี้
นี่คือนักประพันธ์เพลงที่ต้องบอกว่า 10,000 ล้านวิวเป็นอย่างต่ำแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะหลายๆเพลงที่ท่านได้ยินกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงหนีบ่มอมเพลงเมียนอกสมรสนะฮะผม เดอเดียงดัง
สุดยอดสุดยอด
<laughs> เดอเดียงดัง
เพลงนี้ก็เด้าอยู่
โอ้ย เยอะแยะมากมายนะฮะสำหรับอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์แล้วฮะ
มีแต่คนศรีสะเกษ
เป็นหนึ่งในสี่ผู้เข้ารอบนักแต่งเพลงดาวรุ่งคมชัดลึกอวอร์ด ปีนี้เลยนะฮะปี66นะฮะ
สุดยอดมากนะคะ
โอ้โห
สำหรับรางวัลต่อไปค่ะ นักเรียบเรียงดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
อาจารย์เจสซี่เดินนางเดอครับผม
ขอเสียงตบมือค่ะ
เพลงที่หลายๆคนเต้นอยู่ใน TikTok มียอดคลิป 400,000 500,000 นะฮะผ่านผลงานผ่านฝีมือของอาจารย์เจสซี่เรียบร้อยนะฮะ เอาเปล่า
FC เยอะ FC เยอะนะคะคนนี้
นี่แหละฮะที่พาไปขึ้นรถไฟโย่นี่แหละ
สุดยอดจริงๆ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปรวมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลโปรดิวเซอร์ดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
ขุนตันตันติกร
เรียนเชิญค่ะ
นะ
แน่ รจนา
อาจารย์ครับ มันโมเมนต์เพลงนี่ครับ
คนละเพลง คนละเพลงครับ
นะโปรดิวเซอร์เพลงหลอยมหาเนี่ยนะครับ ติดเทรนอันดับโลกนะฮะเทรน 95 อันดับโลกนะฮะ มาแรงในไทยว่าเยอะแล้วนะฮะ นี่อีกหนึ่งผลผลิตจากเพียวโปรดักชั่นเป็นไงล่ะขิงเลยนี่นะ
เนี่ย ขิงเด็กขิงเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงท่านแมนจะมาค้นขาวมักเอยโลดของแสงดาวเมื่อกี้ก็ ตันติกรนะฮะเป็นโปรดิวเซอร์และหลายเพลงอีกมากมายนะครับเขาว่าใดมิใจเขามีเน็ตนี่กับแมนนะฮะ
อ๋อสุดยอดอีหลีนะคะ
นี่ ค่อยขายเก่งมัวขายน้องเจ้าของ
ขายเก่งแห้ง production จะขอนี่ขายเก่งอีหลีนะคะสำหรับรางวัลต่อไปเลยแล้วกันนะคะคุณเพียว
อ่ะฮะ
ผู้กำกับ MV ดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
ได้แก่คุณสุรศักดิ์ป้องสอนครับผม
อันนี้บอสข่อยนะคะตอนนี้
โอ้โหนี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ผมด้วยนะฮะของพี่ศักดิ์นะฮะ
ใช่ เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
นอกจากเพลงรจนาเอ่ยนี่ก็ติดเทรนอันดับโลก YouTube เหมือนกันนะฮะ
ใช
มันโมเมนต์ของง่ายนะครับเพลงของประเทศไทยเราไปติดเทรนระดับโลก
่ ใช่สุดยอดมาก
เท่านั้นยังไม่พอสำหรับพี่สุรศักดิ์เป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะไทยบ้านเดอะซีรีส์ด้วยนะฮะ
ไทยบ้านซีรีส์ ภาคเลยนะคะ
และเร็วๆนี้นะครับผมสัปเหร่อกำลังจะเข้าโรงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะตุลานี้
ใช่ครับ
จริงๆวันนี้ก็กำลังติดกอง MV อยู่นะคะพักกองไว้แล้วขึ้นมารับรางวัลก่อนเดี๋ยวกลับไปถ่ายต่อ
อ๋อ ครับผมนะฮะ
<laughs> ใช่ โอเคค่ะขอขอบคุณมากนะคะคุณวรโชคเจริญประเสริฐนะคะประธาน YEC นะคะที่ขึ้นมอบโล่รางวัลของเรานะคะเดี๋ยวน้องนางสาวสวยของเรายังอยู่ก่อนนะคะ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นผลงานทางเบื้องหน้าแล้วค่ะคุณเพียว
ครับ
<laughs> โอเคค่ะต่อไปขอเรียนเชิญคุณรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษขึ้นมอบโล่รางวัลค่ะเฮียโต้งสุดหล่อของเราขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อ๋อเฮียต้อมค่ะขอใน <laughs> พูดแบบไวๆรัวๆขออนุญาตขอประทานโทษค่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามา ชมผลงานเบื้องหน้ากันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลนี้ไปบ้างนะคะ รางวัลแรกค่ะรางวัลศิลปินขวัญใจไทยศรีสะเกษค่ะ รางวัลนี้ได้แก่
ได้แก่
ผู้กองหน้าห้านค่ะ
เอาครับผู้กองหน้าห้าน
เจ้า
ฮะ
เพียงเจ้า
เอาผมบอกโอ้ยขอบคุณครับ
เป็นพิธีกรเองรับเองนะคะตอนนี้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้นะคะ นี่ร้องคู่กับน้องสแน็คนะคะน้องสแน็คก็เป็นมิสแกรนด์แล้วนะคะชาวศรีสะเกษเรามีแต่คนสวยๆเก่งๆนะคะแล้วก็หลายๆเพลงของอาจารย์เพียวใน TikTok ก็ดังมากเลยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะได้รับโล่แล้วนะคะ เลยไม่ทำงานพิธีกรแล้วนะคะตอนนี้
ก็ยินดีกับผู้กองหน้าห้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยินดีตัวเองด้วย โอเคค่ะสำหรับรางวัลต่อไปค่ะรางวัลศิลปินหญิงดาวรุ่ง ศรีสะเกษ Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่ น้องแสงดาวพิมพ์ศรีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะมือเพิ่งลงเวทีไปหมาดๆนะคะ FC ข้างหลังเยอะมากเลยนะคะเนี่ยจริง
น้องแสงดาวพิมพ์ศรีนะฮะจากค่ายเพลง PT Music นะครับ
ใช่ค่ะคนนี้นี่เรา
เจ้าของผลงานเพลงนางฟ้าสารพัน
ใช่แล้วก็
นี่ มักเงยโลดนี่นะฮะ ตอนนี้ยอดวิว3 ล้านวิวแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดมากนะคะ
นะ
4 ล้าน
4 ล้านแล้วอุ้ยนะฮะ
4 ล้านแล้ว
ขึ้นเร็วมากนะฮะ
สาวสวยนะคะ
สมพ่อเพิ่นโพสต์มือละลอย status นะครับ
อย่าเซี่ยวเพลินนะคะได้มาอีก200นะคะในรางวัล
โอ้โห นะครับ
สุดยอดมากนะคะ ยินดีด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับที่ช่องทาง PT Music นะครับผมทางช่อง YouTube นะฮะ
ยินดีด้วยนะคะต่อไปนะคะเป็นรางวัลศิลปินชายดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
ได้แก่ คุณเม็กอภิสิทธิ์ครับผม
ใช่แต่วันนี้มีคุณแม่ทวีทรัพย์นะคะจันทเศรษฐ์มารับแทนนะคะ
วันนี้นะฮะ วันนี้คุณแม่มาแทนนะฮะเพราะว่า
ใช่
ชั่วโมงนี้น้องเม็กอภิสิทธิ์นั้นงานเยอะมากนะครับ เพลงนะครับผลงานเพลงนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพอกระเทินนะครับและล่าสุดเพิ่งปล่อยไปนะครับเพราะจนเลยต้องเจ็บนะครับ21 ล้านวิวเรียบร้อย้นะฮะ
โอ คนลุกเลยนะคะสุดยอดมาก
โอ้โห เป็นลูกหลานบ้านบัวสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
รู้จักกันดีนะคะ
<laughs> ต้อง PR กันนิดนึงนะ
ก็เลยส่งคุณแม่มาวันนี้นะคุณแม่ทวีทรัพย์
นะวันนี้ส่งคุณแม่มานะครับ
แม่สวยมากนะคะจริงๆ
คุณแม่ร้องเพลงเพราะด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดมากเลย
ใช่
ยินดีด้วยนะคะโอ้น้องชายมารับแทนด้วย
ครับขอบคุณครับจากค่ายเพลง Johnny Music นะครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะ ศิลปิน TikTok ดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
ได้แก่คุณปูเป้ขวัญหทัย
โอ้
โอ้ยเนาะ
ก็เจ๊ตะมือค่ะคนนี้สุดยอดมาก
งามไหลจนไอสะดุด
คนนี้เป็นจากไหนในอายใน TikTok เขา
โอ้ยผู้ติดตามเยอะมากนะฮะรางวัลชนะเลิศประกวดร้องเพลง Live on TikTok Thailand นะครับฝากไปติดตาม TikTok ของน้องด้วยแล้วกันนะครับ
ได้รางวัลที่1ใช่ไหมประกวดในซาวจริงๆคนลงประกวดเยอะมากนะใน TikTok
ใช่ถูกต้อง ตั้ง ใช่ครับ
แต่น้องปูเป้ได้ที่1มา
ใช่
คนศรีสะเกษบ้านเฮา
เป็นตัวอย่างของศิลปินนะครับศิลปินยุคนี้ต้องเล่นโซเชียลนะครับโดยเฉพาะแพลตฟอร์มของ TikTok นะฮะน้องปูเป้ก็ผู้ติดตามเยอะมากนะฮะ
สวยมากนะคะวันนี้
ใช่ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ต่อไปกันครับ
ต่อไปจะเป็นรางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ รางวัลสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะจะเป็นใครนะคะศิลปินหมอลำดาวรุ่ง Sound of Sisaket Award 2023 ได้แก่
ได้แก่คุณเปิ้ลกุสุมาครับผม
เสียงตบมือหน่อยค่ะมาแล้ว
นี่นะฮะ หลายหมองหลายบอลเอิญห้องเอิญหานะครับ ศิลปินหมอลำนะฮะดาวรุ่งต้องบอกว่าโด่งดังนะครับ อยู่ในพื้นที่ของเฮาก็ยังบ่พออยู่ใกล้ๆจังหวัดเฮามีงานอยู่วุ่นวุ่นว่าซั่นเถาะนะฮะ
หลายหลายนะคะ
FC ทาง YouTube ก็มีนะฮะหน้างานก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะ
สุดยอดมากจริงๆ โอเค ขอเสียงตบมือให้ผู้ที่ได้รับมอบรางวัลวันนี้ด้วยนะคะ ทุกรางวัลเลย แล้วต่อไปขอเรียนเชิญคุณรัฐวิทย์นะคะ ได้กล่าวกับ ผู้ที่รับมอบรางวัลแล้วก็ผู้เข้ามาร่วมงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลา 3 วันนะครับ 25 26 27 ก็น่าจะเป็นวันที่ทุกท่านมีความสุขนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษของเราจะได้อบอวลไปด้วยเสียงเพลงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 2 นะครับ ที่เราจัดงาน Sound of Sisaket ซึ่งเป็นงานที่เราจะพยายามรวบรวมนะครับ คนด้านดนตรีที่เก่งๆ และมีศักยภาพในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ให้ได้มาแสดงฝีมือได้มาแสดงให้คนในประเทศ หรือแม้แต่คนทั่วโลกได้เห็นว่าคนศรีสะเกษนะครับ ก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเรานะครับ เรามองไปไกลกว่านั้นนะครับ ก็คือการที่เราจะมุ่งหวังว่าศรีสะเกษของเราจะเป็นเมืองที่ได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นเมืองแห่งดนตรีนะครับ แต่เรื่องเหล่านี้มันไม่สามารถทำได้เพียงคนไม่กี่คนนะครับ มันต้องอาศัยพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจที่มาเยี่ยมชมงานในวันนี้นะครับ ขอบคุณ content creator นะครับ ทั้งผู้เขียนเพลงนะครับโปรดิวเซอร์ศิลปินนะครับ ที่ท่านได้สร้างผลงานสร้างสรรค์นะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่า ถ้าท่านเอาผลงานของคนศรีสะเกษทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็มานับเป็นยอดวิวใน YouTube เนี่ย เรามียอดกดวิวใน YouTube เนี่ยประมาณ 4,000 กว่าล้านวิวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยอดวิวที่มหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมคิดว่างานในวันนี้จะเป็นงานที่กำหนดทิศทางจังหวัดศรีสะเกษ